ผมสืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ สามห้าหนึ่งสอง สามห้าหนึ่งสาม บทที่ สามพันห้าร้อยสิบสอง ทันทีที่เย่เชนกล่าวคำเหล่านี้เย่เต๋าตัวสั่นด้วยความตกใจ เหตุผลที่เขาพูดกับเย่เชนในขั้นต้นเพื่อให้เย่เชนเข้าใจว่าธุรกิจปัจจุบันของครอบครัวของเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับครอบครัวเย่และไม่ต้องการทรัพยากรและความช่วยเหลือใดๆจากครอบครัวเย่ในสามเดือนฉันมาที่ประเทศจีนเพื่อทำรายงานให้เขาทราบ แต่เย่เต๋าวันวันคิดว่าหลังจากพูดมากเย่เชนจะปล่อยให้ตัวเองอยู่ในจีนโดยตรงเพื่อช่วยเขา ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเสียใจที่เขาแทบรอไม่ไหวที่จะสูบปากใหญ่ของเขานับสิบ ทันทีที่เขาพูดด้วยใบหน้าเศร้าโศก คุณเย่ อย่าใช้สิ่งที่ฉันเพิ่งพูดอย่างจริงจังเพราะพวกเขาถูกฉันปลิวไปทั้งหมด เย่เฉินถามอย่างเฉยเมย โอ้จริงเหรอ เย่เต๋าพยักหน้าอย่างรวดเร็วราวกับกระเทียมบด ในเวลานี้ชายวัยกลางคนที่อยู่ถัดจากเย่เต๋าพูดด้วยท่าทางประหม่า เย่เชน ฉันคือพ่อของเย่เต๋า เย่ฮองหยางฉันเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพ่อของคุณ ลูกชายของฉันเกิดมาเขาชอบอวดก็แค่ไอ้โง่ที่บอกว่า ขวดเดียวไม่มีเสียงตีครึ่งขวด ไม่รู้กี่ครั้งแล้วที่ดุเขาเพื่อไม่ให้เขาคุยโว แต่เด็กคนนี้แค่ไม่ฟัง ขณะที่เขาพูดเขาพูดอย่างรวดเร็วด้วยรอยยิ้ม ตอนนี้คุณเป็นผู้เฒ่าของตระกูลเย่ ดังนั้นอย่าคุ้นเคยกับเด็กเหลือขออวดดีเช่นนี้ เย่เฉินพยักหน้าเบาๆและพูดกับตัวเองว่า โอ้ หลังจากพูดคุยกันเป็นเวลานานมันก็กลายเป็นระเบิด เย่ฮองหยางตบหัวเย่เต๋าและตะโกนอย่างโกรธเคือง ไอ้สารเลวอย่ารีบไปขอโทษเจ้าของบ้าน เย่เถาถูกตบและไม่เห็นความคับข้องใจแม้แต่น้อย เขาพูดด้วยท่าทางไม่สบายใจ คุณเย่ ฉันผิดฉันไม่ควรอวดต่อหน้าคุณ ได้โปรด ดอนอย่าเป็นเหมือนฉัน เย่เฉินโบกมือและพูดอย่างเป็นกันเอง โอ้ผู้คนไม่หยิ่งทะนงและไร้ประโยชน์ ใครที่ไม่ชอบอวดเมื่อพวกเขายังเด็ก ฉันจะไม่เอาเรื่องเล็กน้อยนี้มาไว้ในใจอย่างแน่นอน เย่เถาถอนหายใจด้วยความโล่งอกและกล่าวขอบคุณแดเดอย่างรวดเร็ว ขอบคุณคุณเย่สำหรับความเอื้อเฟื้อขอบคุณคุณเย่สำหรับความใจกว้าง เย่เชนพยักหน้าแล้วมองไปที่เย่ฮองหยางและถามว่า ฉันมีคำถามที่อยากจะถาม เย่หงหยางรีบพูดอย่างนอบน้อม ท่านผู้เฒ่าหากท่านมีคำถามใดๆอย่าลังเลที่จะถามเราไม่สามารถพูดคุยเกี่ยวกับการขอคำแนะนำได้ เราเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆเราจะมีค่าควรกับคุณได้อย่างไรที่จะพูดอย่างนั้น เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ถูกต้องฉันอยากรู้ว่าสิ่งที่เย่เต้าพูดเมื่อกี้นี้จริงหรือเท็จ เขาแต่งนิยายให้ฉันทั้งชุดซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นเลย สิ่งต่างๆหรือความสง่างามสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแต่ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยหรือ เย่หงหยางย่อตัวลงเล็กน้อยและพูดอย่างลังเล นี่ นี่ มัน พูดไม่ได้ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเลย เมื่อเห็นการแสดงออกที่อธิบายไม่ได้ของเขา เย่เฉินถามตรงประเด็น ฉันแค่อยากรู้ว่าผู้เผยพระวจนะที่ยังมิได้สำรวจย้ายบริษัทจากจีนไปยังโรมาเนียเมื่อห้าปีที่แล้วมันเกิดขึ้นจริงหรือ ใช่ใช่ เย่หงหยางพยักหน้าอย่างรวดเร็วและยอมรับ เขารู้ดีอยู่ในใจว่าไม่สามารถปกปิดสิ่งต่างๆได้เย่เชนสามารถรู้เส้นทางการพัฒนาของอุตสาหกรรมทั้งหมดของครอบครัวเขาได้ตราบเท่าที่เขาตรวจสอบเพียงเล็กน้อย ไม่มีทางที่จะปกปิดได้เลย เย่เฉินถามอีกครั้งในเวลานี้ ถ้าอย่างนั้นฉันอยากรู้ว่าถ้าไม่ใช่เย่เต๋าที่ตัดสินใจเมื่อห้าปีก่อนแล้วใครในโลกนี้ เย่หงหยางรู้สึกประหม่ามากขึ้นโดยทันที นั่งยองๆและพูดว่า ใช่ ใช่ มันคืออะไร เย่เฉินขมวดคิ้วและถามอย่างเย็นชา มันยากที่จะพูดชื่อบุคคล เมื่อเห็นความไม่พอใจของเย่เชนเย่หงหยางก็รีบกัดกระสุนและพูดว่า ฉันเอง ฉันเอง การตัดสินใจที่ฉันทำ เย่เต๋ามองไปที่พ่อของเขาในเวลานี้ด้วยใบหน้าที่กังวลและกลัวรวมทั้งเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด บทที่ สามพันห้าร้อยสิบสาม เย่เชนมองไปที่เย่หงหยางและถามอย่างจริงจัง เป็นคุณจริงๆหรือ เย่หงหยางพยักหน้าซ้ำๆกัดฟันและพูดว่า จริงๆ ฉันเอง ไม่เป็นไร เย่เฉินกล่าวว่า เพราะเป็นคุณดังนั้นคุณจึงสามารถอยู่ได้ครอบครัวนี้เสียเวลาเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับความต้องการจ้างคน และโดยพื้นฐานแล้วลูกๆของครอบครัวนี้จะในอีกสามปีข้างหน้าฉันยังคงกตัญญูกตัญญูในเยลลิ่งเมาน์เทนดังนั้นเมื่อคุณต้องการสาขาหลักประกันเพื่อช่วยเหลือครอบครัวมากขึ้น เมื่อเย่เต้าได้ยินดังนั้นเขาจึงประท้วงทันที คุณเย่ แม้ว่าทุกคนจะมีนามสกุลว่าเย่แต่เราเป็นอิสระมานานแล้วและครอบครัวของเราก็มีเรื่องของตัวเองเช่นกัน เราจะจัดการกับเรื่องของเราในเวลานี้ได้อย่างไร โยนมันทิ้งไปมารับใช้ครอบครัวนี้ด้วยหรืออีกอย่างเราเป็นเด็กตัวเล็กๆไม่เหมือนครอบครัวของเราเองที่มีธุรกิจใหญ่โตขนาดนี้ หากเราชะลอเรื่องของตัวเองอนาคตจะยากกว่านี้ไหม ขณะที่เขาพูดเขารีบมองไปที่ผู้คนรอบๆตัวเขาและจุดไฟ ทุกคนบอกฉันว่าสิ่งที่ฉันพูดไปนั้นสมเหตุสมผลแล้ว ครอบครัวของฉันเป็นครอบครัวใหญ่ที่มีทรัพย์สินมากกว่าหนึ่งล้านล้าน วังวันลองอยู่ภายใต้คำสั่งและความแข็งแกร่งนั้นแข็งแกร่งกว่าผลรวมของหลักประกันของเรามากเราจะคว้ากำลังคนของหลักประกันของเราได้อย่างไร คนอื่นยังไม่พอใจอยู่บ้าง คำพูดของเย่เต๋าเข้าใจประเด็นหลักขององค์การยุยงพวกเขาจริงๆ ประเด็นหลักของเรื่องนี้ก็คือครอบครัวของตระกูลเย่ร่ำรวยมั่งคั่งมันรีดไถเงินจากทุกคนไปมากและบังคับให้ทุกคนเซ็นสัญญาผ่อนชำระ ไม่ต้องพูดถึงตอนนี้พวกเขาต้องการคว้าคนจากครอบครัวอื่นๆโดยตรงนี้เป็นเรื่องจริงไม่สมเหตุสมผล แต่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่พอใจเย่เฉินไม่ได้บังคับให้พวกเขาออกไป ดังนั้นในเวลานี้หนึ่งในนั้นกล้าที่จะช่วยทุกคนก้มศีรษะและไม่พูดอะไร เย่เทากังวลและโพล่งออกมา ทุกคนกำลังพูดอะไรอยู่ คุณช่วยแสดงความคิดเห็นหน่อยได้ไหม ไม่มีใครตอบ เย่เชนมองไปที่เย่เต๋าในเวลานี้และพูดด้วยรอยยิ้ม คุณยังเด็กและคุณมีความคิดมากมายและคุณมีทักษะจริงๆ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่เฉินหันกลับมาและพูดว่า แต่คุณมองข้ามสิ่งที่สำคัญมาก ทักษะไม่ได้ผายลมแม้ต้องเผชิญกับพลังอันเด็ดขาด เย่เต๋าตื่นตระหนกเมื่อเย่เชนมองผ่านความคิดของเขา เย่เฉินกล่าวต่อในเวลานี้ ฉันไม่สนหรอกว่าธุรกิจปัจจุบันของครอบครัวคุณเกี่ยวอะไรกับตระกูลเย่ ฉันแค่อยากรู้ว่าเงินทุนเริ่มต้นของครอบครัวคุณมาจากไหน พ่อลูกไม่กล้าตอบสักพัก เย่ซองฉวนกล่าวในเวลานี้ เชเนอร์ตระกูลฮองหยางพวกเขาอยู่ในธุรกิจเฟอร์นิเจอร์เมื่อถูกแยกออกจากสาธารณรัฐจีน เมื่อพวกเขาแยกออกครอบครัวเย่ให้สองแสนเซียนดายังซึ่งคิดเป็นสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของธุรกิจของพวกเขาหุ้นและครอบครัวเย่ได้แนะนำธุรกิจมากมายให้พวกเขา ภายหลังการก่อตั้งนิวไชน่าพ่อของหงหยางใช้โอกาสเล่นกลเขาใช้ภูมิหลังที่ไม่ดีของตัวเองและต้องการเปลี่ยนความประทับใจของคนในท้องถิ่นและบริจาคกิจการส่วนตัวดั้งเดิมให้กับชุมชนท้องถิ่น แต่ที่จริงแล้วที่จริงมีผู้บริจาคเพียงหนึ่งในสิบ แต่เมื่อเขารายงานให้ครอบครัวเย่ เขาบอกเพียงว่าบริจาคทั้งหมด ต่อมาเขาเงียบไปสองปีแล้วเริ่มใหม่แล้วเปิดโรงงานอีกครั้ง แต่เนื่องจากการเปลี่ยนชื่อทำให้หุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ในครอบครัวหมดไปโดยธรรมชาติครอบครัวเหล่านี้ทุกคนรู้แต่เพียงพวกเขาเท่านั้น ตั้งใจ เย่เฉินเย้ยหยันเมื่อได้ยินเรื่องนี้และพูดว่า คุณเคยได้ยินไหมคุณเป็นหลักประกันตระกูลพิษมีประวัติอันยาวนานถ้าฉันพลิกบัญชีเก่าจริงๆก็ไม่มีใครในพวกคุณที่ทนต่อการตรวจสอบได้ เย่ฮองหยาง เย่เต๋าและลูกชายของเขารู้สึกประหม่ามากทีละคน และพวกเขาก้มหน้าและไม่กล้าพูด เย่เชนมองไปที่เย่เต๋าในเวลานี้และพูดอย่างเย็นชา ให้คุณอยู่กับครอบครัวเพื่อแบ่งปันความกังวลและมีส่วนร่วม ด้านหนึ่งคุณจะจ่ายการสนับสนุนและความช่วยเหลือที่ครอบครัวของคุณมอบให้คุณในตอนนั้น ในทางกลับกันมันจะทำให้คุณมีโอกาสที่ดีในการต่อสู้เพื่อการรักษาสิทธิพิเศษให้กับครอบครัวของคุณเอง ถ้าคุณซื่อสัตย์และอุทิศตนให้กับครอบครัวของคุณเป็นเวลาสองปี ค่างวดรายเดือนของครอบครัวของคุณจำนวน หกพัน ส่วนจะได้รับการประกันว่าจะได้รับส่วนลด ถ้าคุณทำได้ดีมากเป็นไปได้ที่ฉันจะโบกมือให้คุณ แต่ถ้าคุณยังกล้าที่จะดูแลครอบครัวของคุณจนถึงตอนนี้ คุณจะแก้ไขไม่ได้และสิ้นหวัง ถ้าเป็นกรณีนี้ให้ครอบครัวของคุณมาที่เยลลิงเมาน์เทนเพื่อรักษาความกตัญญูของพวกเขาเป็นเวลาสามปี